แล้วใครล่ะครับจะเป็นคนปราบพวกเขานะครับล่าสุดครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโดนคู่ต่อสู้ครับนำก่อนสองประตูแล้วสามารถพลิกแซงครับมายิงสองประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับแซงผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูโรป้าลีกแบบหน้าตาเฉยครับแล้วจากชัยชนะในเกมนัดนี้นะครับส่งผลให้เลเวอร์คูเซ่นของชาบี้อลอนโซณเวลานี้นะครับไม่แพ้ใครมาแล้วสามสิบเจ็ดนัดติดต่อกันทุกรายการครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับฟุตบอลยูโรป้าลีกเลกที่สองนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดไบอารีนาครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างการาบักหลังจากที่เกมเลกแรกครับคู่นี้เสมอมาสองต่อสองและก็ทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับโดนนำก่อนสองลูกและมาตามตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับโดยเกมนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นจัดผู้เล่นนะครับกองหน้าเป็นบอค่าอีเกเซียสครับมีตัวปั้นเกมนะครับอย่างโยนัสฮอปแมนครับฟอเรียนเวิร์ดแล้วก็วิงแบ็กซ้ายขวาครับเป็นทางเจเรมี่ฟิมปงนะครับซ้ายเป็นทางแอดลี่ส่วนคู่มิดฟิลด์แดนกลางครับเป็นโรเบิร์ตเอนดิชครับกัปตันทีมจับคู่กับกรานิตชาก้าครับเกมรับสามคนครับคอสโซนูนะครับแทบโซบาฮินคาปี้ผู้รักษาประตูเป็นทางโควานะครับ และในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือเป็นเกมที่โคตรมันเลยครับครึ่งแรกครับเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์แต่ในครึ่งหลังนะครับทีมอย่างการาบักครับขึ้นนำทางเลเวอร์คูเซ่นก่อนสองประตูต่อศูนย์นะครับขึ้นนำในนาทีที่ห้าสิบแปดและนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับสถานการณ์นี้ถือว่าได้เปรียบเยอะมากครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับสวมหัวใจสิงห์ครับนาทีที่เจ็ดสิบสองครับพวกเขามาไล่ตามตีไข่แตกหนึ่งต่อสองครับจากลูกยิงของเจเรมี่ฟิมปงนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยผลที่จะเป็นทางการาบักเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแล้วละครับ แต่นักเตะอย่างปาติกชิกนะครับคนที่เป็นฮีโร่ในเกมนัดแรกนะครับก็มาเป็นฮีโร่ในเกมนัดนี้ได้อีกครับยิงประตูสองลูกครับในช่วงนาทีที่เก้าสิบบวกสามและนาทีที่เก้าสิบบวกหกครับส่งผลให้เกมนี้นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับพลิกแซงเอาชนะการาบักไปสามต่อสองผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายแบบหน้าตาเฉยเลยแหละครับ และนี่นะครับถือเป็นเกมที่โคตรบ้าอีกหนึ่งเกมสำหรับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเลยนะครับกำลังจะตกรอบอยู่แล้วนะครับแต่ได้ปาติกชิกนะครับเป็นฮีโร่ยิงในช่วงนาทีที่เก้าสิบบวกเจ็ดนะครับและนี่ครับเป็นภาพการเฉลิมฉลองกันนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายหลังจากที่พวกเขาชนะได้ในเกมนัดนี้นะครับส่งผลให้ตอนนี้นะครับสามสิบเจ็ดเกมติดต่อกันนะครับที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้ให้กับใครเลยครับ นี่แหละครับคนที่ต้องยกเครดิตให้เต็มๆก็ต้องคนนี้เลยครับทางชาบี้อลอนโซ่ครับทำผลงานฤดูกาลนี้ได้สุดยอดจริงๆครับตอนนี้ยังคงอยู่ในเส้นทางของการลุ้นสามแชมป์ในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นศึกบุนเดสลีกาครับบุนเดสลีกานี่สำหรับผมผมมองว่าเลเวอร์คูเซ่นได้แชมป์อย่างแน่นอนนะครับเดฟเบโพคาก็อยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับส่วนยูโรป้าลีกครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วครับ และนี่แหละครับคือสถิติสามสิบเจ็ดเกมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับแม้แต่นัดเดียวครับชนะคู่แข่งไปสามสิบสองเกมเสมอไปห้านัดด้วยกันนะครับยิงประตูใส่คู่แข่งครับไปหนึ่งร้อยหกประตูและเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ยี่สิบแปดลูกเท่านั้นครับสุดยอดมากๆครับลูกทีมของชาบี้อลอนโซ่ครับ และนี่แหละครับก็คือโฉมหน้าของ แปด ทีมนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายในศึกยูโรปาลีกครับก็มีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเบนฟิก้าอตาลันตาครับลิเวอร์พูลมาร์เซย์ เอซีมิลานครับโรม่าแล้วก็เวสต์แฮมครับก็ต้องมารอดูครับการจับสลากประกบคู่เลเวอร์คูเซ่นจะไปเจอกับทีมไหนครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมชุดนี้นะครับโคตรดีหรือเปล่าครับรู้สึกยังไงกันบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับแล้วอยากจะให้เลเวอร์คูเซ่นครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายจับสลากไปเจอกับใครและคิดว่าเลเวอร์คูเซ่นจะสามารถคว้าแชมป์รายการนี้ได้ไหมครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะได้น้ำมันเพื่อสุขภาพครับฝากไว้นี่เลยครับน้ำมันเพื่อสุขภาพนะครับเอเมอรัลรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำมันเอเมอรัลครับ